แย่แล้วแย่แล้วที่นี่เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
อ๋อเขาเคลี้ยงอะไรมาแล้วพี่ฝน
โอ้โหไม่ทันแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไง
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดค่อยๆจา
เพื่อนเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะพี่ฝนนะ
ใช่จริงด้วยดูท่าทางแล้วนะที่นี่น่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆไป
แปลกตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพวกนายหยิบอะไรขึ้นมา
เหมือนกับว่าเราหยิบทุกอย่างในนี้มากินได้ด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนที่นี่คือพื้นหญ้า
พื้นหญ้าแต่ว่ารสชาติเหมือนช็อกโกแลตเลย
พื้นหญ้ารสชาติเหมือนช็อกโกแลตโอ้พี่ฝนรู้แล้ว
รู้อะไรพี่ฝน
โลกใบนี้เราสามารถกินได้
กินได้ตั้งแต่พื้นหญ้าไปจนถึงต้นไม้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริงดิ
โอ้โหสุดยอดไปเลยรสชาติอร่อยเหมือนกันไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าวันนี้นะเราจะสามารถกินโลกใบนี้ได้ด้วย เดี๋ยวก่อน <laughs> ปุ๊กปิ๊กนายเป็นไงมั่งอะ
อ๋อฉันลื่นล้ม
ลื่นล้มงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันมาใหม่
อยู่ไหนแล้วนี่
เหมือนปุ๊กปิ๊กจะอยู่ข้างหลังอะพี่ฝน
ข้างหลังไหนอะ
ข้างหลังทางนู้นเลยอะ
หาไม่เจองั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกปิ๊กมาทางนี้เร็วเข้าที่นี่มีของรสชาติอร่อยเยอะแยะมากมาย
พี่ฝนเพกหยิบก้อนหินขึ้นมากินได้ด้วย
ก้อนหินกินได้เหรอ
ก้อนหินรสชาติก็ยังเป็นช็อกโกแลตอยู่ดี
จริงเหรอ
เนี่ยต้นไม้ก็ได้นะ
โอ้นี่ไงต้นไม้ก็กินได้นะพวกเราโอ้เดี๋ยวก่อนมันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
ทำไมเราตัวโตขึ้นเนี่ย
ฮะจริงด้วยแฮะพวกเบกนายตัวใหญ่กว่าฉันอีกนะตอนเนี้ย
ฉันกินอย่างเดียวเลย
นายกินอย่างเดียวเลยเหรอ
แล้วฉันก็ขายที่กินไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนหรือว่าเราสามารถกินของที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ซื้อของที่ทำให้เราขยายร่างได้งั้นเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้ฉันอัปเกรดไปแล้ว1ระดับ
เดี๋ยวก่อนนะฉันยังอัปเกรดไม่ได้มาทางนี้เร็วเข้าตอนนี้ฉันกำลังกินบ้านแล้ว
ทำไมเรากินไม่ได้อ่ะ
ทำไมเรากินไม่ได้หมายความว่าไงอ่ะ
เรากินได้แค่พื้นบ้านเอง
ฮะเรากินได้แค่พื้นบ้านหรือว่าเราจะตัวเล็กเกินไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ฝน
นี่ไงเมื่อกี้นี้พี่ฝนหยิบพื้นบ้านมา
แล้วนี่ที่ไหนเนี่ย
ดูท่าทางเขาน่าจะเปลี่ยนแมปให้กับพวกเรานะ
เขาเปลี่ยนแมปให้เราใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้วทุกคนอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
กำลังกินอยู่ตรงเนี้ย
พี่ฝนคิดว่าอยากจะเจาะลงไปข้างใต้พื้นโลกอยากจะรู้ว่าข้างล่างนี่มีช็อกโกแลตรสชาติอื่นหรือเปล่า
เราจะลงไปข้างล่างได้จริงๆอะเหรอ
น่าจะลงไปได้แต่ที่สำคัญนะตอนนี้พี่ฝนสามารถอัปเกรดอะไรบางอย่างได้ด้วย
อัปเกรดพละกำลังจะได้กินได้เยอะๆนี่ไง
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้พี่ฝนอัปเกรดไปแล้วเพราะฉะนั้นพี่ฝนจะสามารถกินได้เยอะขึ้น
แล้วตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้พี่ฝน
ตรงนั้นน่ากินจังล่ะ
จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปกินสะพาน
แล้วจะขึ้นตรงไหนอะสะพาน
นี่ไงขึ้นตรงนี้ไง
มาทางนี้เร็วพี่ฝน
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายกินสะพานรสชาติเป็นไงบ้างอะ
รสชาติเหมือนกับครีมส้มอ่ะ
ครีมส้มงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวก่อนสะพานตรงนี้น่ากินเหมือนกันขอกินสักคำหนึ่งก่อนก็แล้วกันหืบ ทำไม ทำไมยกสะพานกินไม่ได้
เหมือนกับว่าเรายังตัวใหญ่ไม่พอ
เราจึงตัวใหญ่ไม่พอเราตัวเล็กเกินไปเหรอ
ใช่แล้ว
ฮะนี่ไงพี่ฝนกินสะพานไม่ได้กินได้แต่พื้นสะพาน
พี่เอกก็กินได้แค่ขอบสะพานด้านล่างเอง
งั้นหมายความว่าเราจะต้องอัปเกรดพละกำลังอัปเกรดตัวเราให้มีความสูงเพิ่มเติมงั้นเหรอ
ถ้าเราตัวสูงเท่ากับสะพานเราคงกินสะพานได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมพี่ฝนเป็นลม
พี่ฝนเป็นลมได้ไงอ่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อน เขาเปลี่ยนแมปให้เราอีกแล้ว
เรามาอยู่ในโรงงานหรืออะไรบางอย่างพี่ฝน
นี่ไงเขามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
น่าจะเป็นห้องบางห้องนะตรงนั้นมีทางออก
มีทางออกเหรอ
งั้นก็ไปกันเถอะ
ทางออกฝั่งนี้เดี๋ยวก่อน มีกลิ่นหอมๆแถวนี้แหละ
ทางนี้ทางนี้เพกเจออะไรแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้กลิ่นหอมมาก โอ้ผนังนี่อร่อย
อ๋อผนังรสเปปเปอร์มินต์
โอ้อร่อยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเราจะกินผนังโรงงานเหรอ
โอ้น่าอร่อยจังหรือว่าที่นี่จะเป็นโรงงานช็อกโกแลต
โรงงานช็อกโกแลตเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวก่อน โอ้ ดูท่าทางจะไม่ใช่โรงงานช็อกโกแลตอย่างเดียว
มีบันไดสีม่วงอยู่ตรงนี้ด้วยพี่ฝน
บันไดสีม่วงจะรสชาติเป็นไงขอกินสักคำหนึ่ง
น่าจะรสชาติเหมือนองุ่นนะ
รสชาติองุ่นงั้นเหรอ
ไปกินบนยอดเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนขอกินตรงนี้ก่อนหูพี่ฝนยกบันไดได้แล้ว
พี่ฝนกินบันไดได้แล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนตัวใหญ่มากพอที่จะสามารถกินบันไดได้แล้วพวกเรา
แต่ว่าข้างบนนี่กินไม่ได้อ่ะ
ข้างบนนี้กินไม่ได้งั้นเหรอ
ทำไมกินได้แค่เนี้ย
หรือว่าเราจะตัวเล็กเกินไป
น่าจะใช่อ่ะนะ
งั้นเอาอย่างนี้เราอาจจะต้องหาอย่างอื่นที่กินได้อร่อยอร่อยอะนะ
หาอะไรมากินน่ะ
นั่นไง
ไหน
นู่นไง
ฮะนั่นน่ะเหรอ
นู่นใช่ตรงนั้นนะน่าจะเป็นปราสาท
นั่นคือปราสาทอย่างนั้นเหรอ
ใช่งั้นเอาอย่างนี้พวกเราไปกินปราสาทกันดีกว่า
เราจะวิ่งจากตรงนี้ไปกินปราสาทเนี่ยนะ
ใช่แล้วนี่ไงมาแป๊บเดียวโอ้พี่ฝนยกอะไรนะสะพานกับบันไดปราสาทกินได้ด้วย
นี่ของเพกเอาฐานล่างไปแล้ว
นี่พี่ฝนยกเสา
เสาเนี่ยนะ
ใช่พี่ฝนกินเสาแล้ว
ไหนลองยกดูดิ
เอามาแย่งนะมา <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่เอกพี่ฝนหยิบเสาก่อน
นี่ไงได้เท่ากับความสูงของเราตอนเนี้ย
โอ้รสชาติดีอร่อยมาก
ใช่แล้วถ้าเราสูงกว่านี้เราต้องกินได้เยอะกว่านี้นะ
หื ดูท่ากินซะก่อนนี่อ้าวแล้วเดี๋ยวก่อนทำไมฉันล่วงลงมา
อ๋อเมื่อกี้พี่เอกยกเนี่ยข้างล่างเนี่ยพื้นออก
อ๋อกินพื้นไปแล้วเหรอ
กินพื้นไปแล้ว
นี่พี่ฝนกินเสาอีกแล้ว
พี่ฝนกินฐานเสาไม่ใช่เหรอ
ใช่พวกเป็นนายกินอะไรอยู่
ฉันก็กำลังกินกำแพงอยู่
นายกินกำแพงเหรอ
ใช่ฉันกินหมดอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าวันนี้นะพวกเราจะสามารถกินโลกใบนี้แล้วก็กินสิ่งของที่อยู่บนโลกได้ด้วย
โหพี่เอกกินจนตัวใหญ่มากแล้วพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้วันนี้เราจะต้องกินให้ตัวแบบใหญ่ๆมากเลย
ฉันว่าต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆนะ
มาทางนี้แล้วเข้า
ทางไหนอ่ะ
พี่ฝนเจออะไรบางอย่างข้างล่าง
เจออะไรบางอย่างเหรอ
เจอสะพาน
โอ้เดี๋ยวพี่เอกกำลังไปใจเย็น
พี่ฝนอยากกินสะพานนั้นจังเหรอ
เราก็ต้องกระโดดลงไปอะดิ
กระโดดลงไปงี้เหรอ
โดดลงไปเลย
วู้ฮู้ มาแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าเรากินสะพานแล้วสะพานขาดเราทำไงอ่ะ
ฮะ สะพานหล่นเนาะ
ถ้าสะพานหล่นเราไปทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เออพี่ฝน
ฮะว่าไงเหรอ
เรากินตรงที่เรายืนไม่ได้อ่ะ
เรากินตรงที่เรายืนไม่ได้แล้วก็กินอันนี้ไงขอบสะพาน
ใช่กินได้ขอบสะพานดูพี่เอกกินดิ
หูนี่ไงพี่ฝนกินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่จับ
อ๋อราวจับสะพานเหรอ
ใช่เดี๋ยวก่อนอ๋อเมื่อกี้พี่ฝนกินไม่ได้แล้วต้องกินใหม่
อ้าวพี่ฝนต้องเริ่มกินใหม่เหรอ
โอ้ ใช่ต้องเริ่มกินใหม่ทำไงดีแรงไม่พอ
ก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนพี่ฝนคิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติเอาปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
เออขอโทษด้วยนะปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้ว
คือเรากินตรงที่เรายืนไม่ได้แต่ถ้าเพื่อนยืนอยู่เรากินตรงที่เพื่อนยืนได้อะดิ
ระวังให้ดีนะเดี๋ยวจะหล่นลงไป
เออขอโทษขอโทษนะ
ปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวฉันมาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวมาใหม่
พี่เอกเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน
หืม มันหิวมันหยุดไม่อยู่แล้วหยุดอ่ะ
หยุ ดก่อนโอ้โห บอกให้หยุดก่อนพูดไม่ทันขาดคำ ไปไหนกันหมดแล้วพวกเรา
มาเกิดใหม่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เกิดใหม่แล้วพลังเหลือศูนย์เลยอ่ะ
พลังเหลือศูนย์เลยเหรอ อยู่ไหนกันหมดแล้ว
อ้าวอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก่อนเขาเปลี่ยนแมปให้พวกเราอีกแล้ว
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับพวกเองเนี่ย
ใช่แล้วพวกเราอยู่ตรงกลางนะ
อยู่ตรงกลางแต่ดูเหมือนว่าที่นี่มีตึกอะไรบางอย่างน่ากินชะมัดล่ะ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้พี่เอกไปตึกน้ำเงินมา
นี่ไงฝั่งนี้มีตึกสีแดงมีสะพานสีแดง
เราจะต้องเริ่มกินพื้นเหมือนเดิมใช่เปล่า
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนอยากกินกระจกมากเลย
กระจกเนี่ยนะ
ใช่กระจกในเกมนี้นะเป็นช็อกโกแลต
เราจะกินกระจกได้ไงเรายังพลังไม่เยอะเลย
นี่ไงกินได้แน่นอนแต่แบบว่าถ้ากินในชีวิตจริงไม่ได้นะพวกเรา
สีนี้นี่มันช็อกโกแลตชัดๆเลยดิ
ใช่ รสชาติดีอร่อย
ว่าแต่ว่าทำไมพี่เอกกินอะไรไม่ได้เลยได้แต่พื้นอย่างเดียว
ฮึบอะเดเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
ฮึ พี่ฝนคว้างได้ด้วยเหรอ
โอ้โหข้างในมีโต๊ะคอมด้วย
มีโต๊ะคอมเหรอ
มีเก้าอี้คอมด้วย
มีเก้าอี้คอมเหรอ
แถมมีเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นด้วย
เดี๋ยวพี่ฝนขอไปกินบ้าง
กินอะไรอ่ะ
นี่ไงกินเก้าอี้ก่อน
เก้าอี้เนี่ยนะ
ใช่ขอกินเก้าอี้เลยไม่เคยกินมาก่อนรสชาติเป็นไง
กินได้ไหมกินได้แต่ล้อ
โอ้นี่ไงยกขึ้นมา รสชาติดีเดี๋ยวขอกินโต๊ะคอมบ้างดีกว่า
เหรอพี่เอกได้นี่เลยที่นั่งมาแล้ว
ได้เก้าอี้ที่นั่งมาแล้วเหรอ
พี่ฝนจะกินโต๊ะคอมเลยเหรอ
ใช่พี่ฝนจะกินโต๊ะคอมพวกเองนายกินอะไรอยู่
ฉันกำลังกินเนี่ยกระจกอยู่
นายกินกระจกรสชาติเป็นไงบ้างอะ
รสชาติ ยำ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 
รสชาติเป็นไง
รสชาติคล้ายๆปลาทูเหมือนกันนะ
คล้ายๆปลาทูโอ้งั้นหมายความว่าในเกมนี้นะสิ่งก่อสร้างต่างๆนี่คืออาหาร
อร่อยมากเลยพี่ฝน
อ๋อแต่ในชีวิตจริงมากินแบบนี้ไม่ได้นะพวกเรา
โอ้กินได้ไงแข็งก็ตายโต๊ะ
โอ้งู นี่พี่ฝนยกผนังกำแพงได้ด้วย
ผนังกำแพงอะไรกันนะ
ผนังกำแพงนี่ไงรสชาติอร่อย
พี่ฝนเอาคอมไปกินแล้วอ่ะ
มานี่เร็วเข้าพี่ฝนเจออะไรบางอย่างนี่อันนี้คือคอมพิวเตอร์
นี่ยก CPU มากินเลยเหรอเนี่ย
รสชาติดีมากเลยอร่อยมากเลย
ต้นไม้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะฝั่งนั้นมีตึกสีแดงอยู่นี่นะ
ไหนอะพี่ฝน
ตึกสีแดงอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวขอกินต้นไม้ <laughs> ต้นไม้อร่อยมากเหรอ
ต้นไม้เนี่ยนะ
ใช่ต้นไม้อร่อยมากเนี่ยฝั่งนี้มีตึกสีแดงอยู่
แล้วพี่ฝนจะไปกินอะไรอ่ะ
นู่นพี่ฝนจะไปกินเครน
เครนข้างบนเลยเหรอ
ใช่ไปกินเครนข้างบนก่อน
อ๋อสองคนนี่ทำไมตัวใหญ่กว่าฉันแล้วเนี่ย
เมื่อกี้นี่ฉันอันนี้แล้วไงฉันอัปเกรดแล้ว
ใช่แล้วพวกเราอัปเกรดไป3ขั้นแล้ว
มาทางนี้เร็วเข้าตรงนี้มีสะพานอะไรบางอย่างที่เมื่อกี้เรากินไม่ได้
สะพานสีเหลืองทองตรงนั้นเรากินได้จริงเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะเครนอันนี้ดูท่าทางน่าจะสูงมาก
แล้วเราจะปีนขึ้นไปกินยังไง
ก่อนไปขออัปเกรดตัวเองก่อนกินสะพาน
กินสะพานเนี่ยนะ
นี่ไงเมื่อกี้ตอนแรกเข้ามากินสะพานไม่ได้ เฮ้อคราวนี้กินได้ยกบันไดออกมาเลย
ยกไปทั้งบันไดเฉยเลย
ยกบันไดรสชาติดีมากเลยอร่อยเลย
อ๋อเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกือบตกลงมาแล้วนึกว่าจะเป็นอะไรซะแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนกินแม่น้ำ
ฉันกินอะไรไม่ได้เลย
นายตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า
ฉันต้องเริ่มกินจากพื้นน่ะ
มาทางนี้แล้วเข้าฉันจะไปกินเครนแล้ว
เราจะปีนได้ไหมเนี่ย
นี่ไงปีนได้เปล่า
ปีนไม่ได้พี่ฝน
ปีนไม่ได้เหรอ
งั้นก็กินซะเลยแล้วกัน
ปุ๊กปิ๊กนายปีนทางนี้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ปีนได้ไหมอ่ะมีบันไดอ่ะ
ไม่ให้ปีนอ่ะ
ปีนไม่ได้เหรอ
ปีนไม่ได้
อ๋อปีนไม่ได้งั้นก็กินเลยแล้วกันนี่โอ้โหดึงออกมาแล้ว
นี่เสาเครน
โอ้รสชาติเป็นไงบ้าง
งำงำรสทุเรียน
รสชาติอร่อยมากรสชาติดี
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวก่อน ฝั่งนั้นมีตึกอีกนี่นา
ตึกไหนอ่ะ
ตึกสีน้ำเงินกับตึกสีแดง
จะไปกินตึกสีแดงเหรอ
ก่อนไปเดี๋ยวขอกินบันไดฝั่งนี้ก่อน
ไหนบันไดพี่ฝน
นี่ไงบันไดช็อกโกแลต
อันนั้นมันนั่งร้าน
นั่งร้านเหรอ
นั่งร้านเวลาเขาทำตึกซ่อมตึกอะเขาจะขึ้นเป็นนั่งร้านไป
ฮึบ หยิบบันไดไม่ได้
หยิบบันไดไม่ได้เหรอ
เอาเพกหยิบบันไดเครนมาเลยงั้นเหรอ
ใช่ก็หยิบได้เท่าความสูงตัวเองอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะหยิบไม่ได้ของจริงทุกคน
แต่ตอนนี้หยิบไม่ได้ละ
หยิบไม่ได้แล้วตัวกลับไปเล็กใหม่แล้วเหรอ
ใช่พอเต็มแล้วก็เลยจะต้องทำการขายออกไป
นี่พี่ฝนกินตึก
กินตึกเลยเหรอ
ใช่กินตึกได้
นี่ฉันหยิบบันไดเคนไม่ใช่ดิบันไดนั่งร้านออกมากินได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่าง นั่นคืออะไรนะพวกเรา
อะไรอ่ะพี่ฝน
น่าจะเป็นตัวต่อที่สามารถอัปเกรดได้นี่ไง
เราจะได้ตังค์มาเพิ่มไง
ใช่เราได้ตังค์มาเพิ่มแล้วก็ไปอัปเกรดได้อีก
ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ฝนจะมากินตึกสีแดง
ไปได้ไหม
กินไม่ได้ขึ้นไม่ได้
แล้วจะไปไหนต่อ
นี่ไงมากินป้ายจอดรถก่อน
ป้ายจอดรถเนี่ยนะ
โอ้โหยกป้ายจอดรถได้แบบสบาย
นี่พี่เอกยกมาแล้วเนี่ย
ตึกสีแดงเหรอ
ตึกสีแดงกินอยู่กับปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงอันนี้พี่ฝนกินนี่แล้วเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเหรอ
เสาไฟฟ้ารสชาติดี
เน่โนเน่เซ่
อ๋อนายกินตึกแล้วเหรอ
เนี่ยฉันยกมาทั้งแผ่นกระจกทั้งปูนเลยดูดิ
โอ้โห โอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวพี่ฝนขอกินบ้างดีกว่า
พี่ฝนกินไม่ได้หรอกต้องพลังสัก500ได้มั้ง
โอ้กินไม่ได้จริงด้วยพวกเราโอ้ยกกระจกก็ไม่ได้
ขนาดของพี่เอกยังยกได้แค่ขอบล่างๆเลย
โอ้งั้นหมายความว่าวันนี้ปุ๊กปิ๊กนายพลังแข็งแกร่ง
ใช่แล้วฉันเก่งสุดเลย
โอ้วันนี้นะที่พวกเราเข้ามาเล่นในแมปนี้นะกินของอร่อยอร่อยได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย
งำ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 
รสชาติดีไม่ว่าจะเป็นพื้นผนัง <laughs> เสาไฟฟ้ากระจกกำแพงแม้กระทั่งอันนี้เลยบ้าน
บ้านเราก็กินเหรอ
ใช่บ้านเราก็กินหัวรสชาติดีมากสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบการกินของพวกเราในวันนี้แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ทำไมพี่ฝนดึงไม่ออก
ดึงไม่ออกพี่ฝนดึงไม่ออกเหมือนกันเนี่ยเอ้า
<laughs> ตัวเล็กเกินไป
ฉันเอาไปกินก่อนนะ
ฮะพวกบิ๊กนายทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
<laughs>